พบกับผม Toze Channel ช่วงที่ 2 นะครับผมกับ ไทยแลนด์แบ็คที่สุดขี่ที่งาน Motor show นะครับเมื่อกี้สัญญาณถูกตัดขาดไปเนาะ อาจจะเป็นเพราะอะไรที่ผมไม่ทราบเหมือนกันขออภัยคุณผู้ชมด้วย
แล้วค่ะ
นะครับผมก็
เนี่ยแอบไปเล่นมาแล้ว
จะพยายาม
เรามีทั้งหมด4 ธีมเลยที่การไปเล่น
รักษา เวลาแล้วไม่ให้แบตหมด <laughs> หรืออะไรอย่างนี้ นะขออภัยคุณผู้ชมด้วยครับ ก็นี่ครับ Suzuki XL7 นะครับผมเดินผ่านยากนิดนึงนะเพราะตรงนี้คนอยู่เยอะนะครับ แล้วก็ Volvo ครับที่ผมชื่นชอบ นะเพราะว่ามาสคอตก็น่ารักจริงๆนะ ใช่ครับ Volvo โอ้อะไรครับเนี่ย ได้โอ้แจ๋ว <laughs> โอ้ EX 30เลยครับ โอ้โห ใช่ EX 30ใช่ไหมนะครับ นี่ EX 30เลยนะครับ Volvo ใช่ไหม ไม่รู้อยู่ถูกที่ถูก บูธหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ <laughs> E-Power นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปที่อื่นก่อนแล้วกันนะท่าทางจะยุ่งๆกันหมดเลยนะครับได้เดี๋ยวผมมาไปมาสด้าใช่ไหม มาสด้า นะครับแล้วก็ไปว่าเกียร์ครับผม ใช่ครับนี่ครับเกียร์ครับ เกียร์โซเลนโต้ ใช่ เบมมันทะลุ สวบ <laughs> ทะลุมาแล้ว นี่ครับเกียร์ นะครับผม วุ่นวายเล็กน้อย นะครับแต่เกียร์ EV9 ครับผมได้รับรางวัลด้วย